ขอเชิญชวนพุทธศาสนิกชน ร่วมงานพิธีพระราชทานเพลิงศพ พระราชวรคุณ สมศักดิ์ ปัณฑิโต หรือหลวงปู่โพธิ์ อดีตที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดสุรินทร์ธรรมยุต อดีตเจ้าอาวาสวัดบูรพารามพระอารามหลวงเฉลิมพระเกียรติ ในวันเสาร์ที่ 9 ธันวาคม พ.ศ. 2566 ณ อุทยานธรรมอตุโลสำราญนิเวศ บ้านอาโพน หมู่ 6 ตำบลแสลงพัน อำเภอเมืองสุรินทร์ จังหวัดสุรินทร์ สุรินทร์ สุรินทร์